จากวิดีโอที่แล้วนะครับ ได้พูดถึงเรื่องของขั้นตอนการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน ในวิดีโอนี้นะครับ จะมาเจาะลึกในรายละเอียดของขั้นตอนที่สอง การวางแผนการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งในการวางแผนการแก้ปัญหานี้ จะใช้รหัสลำลองในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งรหัสลำลองก็จะเป็นตัวแทนของคำบรรยายนะครับ ที่จะบอกถึงขั้นตอนว่าเราจะแก้ปัญหาดำเนินการไปขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม อย่างไรนะครับ ซึ่งในการเขียนรหัสลำลองในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะอ้างอิงมาจากคู่มือครูของ Cambridge นะครับ Computer Science นะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ ก็คือการกำหนดค่าและก็ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ก็จะมีบวกลบคูณหารแล้วก็ยกกำลังนะครับ ส่วนวงเล็บก็จะเป็นการจัดกลุ่มนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายนะครับ ลูกศรนะครับ เป็นการบ่งบอกถึงการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ ในการตั้งค่าให้กับตัวแปรเราจะกำหนดชื่อให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เราจะต้องการเก็บนะครับ ต้องการเก็บความสูงก็ตั้งเป็น height ต้องการเก็บความกว้างก็ตั้งเป็น width นะครับ ต้องการเก็บพื้นที่นะครับ ก็จะเขียนว่า area นะครับ เรามาดูบรรทัดแรกนะครับ height แล้วก็ลูกศรชี้ไปนะครับ เป็น สิบ นะครับ เป็นการกำหนดให้ตัวแปร height นะครับ มีค่าเป็น สิบ ตัวแปร width มีค่าเป็น ยี่สิบ นะครับ ตัวแปร area นะครับ เก็บค่าของตัวแปร height คูณ width นะครับ ค่าของตัวแปร area ที่ได้จะมีค่าเป็น สองร้อย เมื่อพูดถึงตัวแปรก็จะเปรียบเทียบกับภาชนะนะครับ ภาชนะหนึ่งที่สามารถเก็บอะไรต่างๆได้นะครับ เช่นภาชนะ A นะครับ เก็บ ห้าสิบ ลงไปนะครับ ในภาชนะนั้นก็จะประกอบไปด้วยตัวเลข ห้าสิบ นะครับ เรามาดูนะครับว่าตัวแปรนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าไปได้อย่างไรนะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ A มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ B เก็บค่าของ A คูณสองนะครับ A เป็น ห้าสิบ คูณสอง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ส่วน C นะครับ เก็บค่าของ B หารสองนะครับ B ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ หารสอง ก็จะเหลือ ห้าสิบ นะครับ C ก็จะเก็บ ห้าสิบ ส่วน B นะครับ B ก็จะเก็บค่าของ B บวกหนึ่งนะครับ ก็คือนำค่า หนึ่งร้อย นะครับ ไปบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ จะเห็นว่าค่า B นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ก็จะตรงกับคำว่าตัวแปรนะครับ ก็คือค่าที่เปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆนะครับ ครับคำสั่ง input ก็คือคำสั่งในการรับค่าเข้ามา ส่วน output ก็คือคำสั่งใช้ในการส่งออกนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานในอุปกรณ์รับเข้าแล้วก็อุปกรณ์ส่งออกนะครับ อุปกรณ์รับเข้าก็ได้แก่เมาส์คีย์บอร์ด อุปกรณ์ส่งออกก็ได้แก่จอภาพหรือเครื่องพิมพ์นะครับ อันนี้เราต้องไปทบทวนนะครับ เรามาดูบรรทัดแรกนะครับก็คือ input height นะครับก็คือให้รับค่าจากอุปกรณ์เข้ามานะครับ โดยไม่ระบุอุปกรณ์นะครับ เก็บลงในตัวแปร height แล้วก็ input base นะครับ ก็คือให้เก็บลงในตัวแปร base นะครับ โดยรับค่าเข้ามาจากภายนอกเช่นกันนะครับ ในบรรทัดที่สามนะครับก็ใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็คือเอา height นะครับคูณ base แล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วเก็บลงในตัวแปร area นะครับ จากนั้นนะครับในบรรทัดต่อมาก็คือ output นะครับ ก็คือให้แสดงข้อความว่า area of triangle is นะครับ ตามด้วยตัวแปรนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ในบรรทัดแรกนะครับก็คือรับค่า height เข้ามา เจ็ด นะครับ แล้วก็รับค่า base เข้ามา สาม นะครับ จากนั้นก็เอาไปคำนวณนะครับนะครับ ก็คือเอา height คูณ base นะครับ height คูณ base ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ยี่สิบเอ็ด คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ สิบจุดห้า นะครับ แล้วก็เก็บลงในตัวแปร area นะครับ จากนั้นนำค่าของตัวแปร area นะครับ มาเชื่อมกับข้อความว่า area of triangle is นะครับ แล้วก็เอาค่าของมันมาโชว์นะครับ ก็จะได้เป็น สิบจุดศูนย์ห้า นะครับ ในฝั่งนี้นะครับเป็นการเขียนแบบของสสวทนะครับ ก็จะใช้คำว่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จบนะครับ ขึ้นต้นแล้วก็จบ จากนั้นนะครับ ในบรรทัดแรกก็จะเขียนว่า height นะครับ ลูกศร แล้วก็รับค่าส่วนสูง base รับค่าความยาวของฐานนะครับ บรรทัดที่สามก็เขียนเหมือนกันนะครับ ส่วนบรรทัดที่สี่นะครับ ก็จะใช้คำว่าแสดงผลนะครับ ในการแทน output นะครับ เรามาดูรูปแบบของคำสั่ง if นะครับคำสั่ง if ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ if แล้วก็เงื่อนไข หากเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำหลัง then นะครับ ชุดคำสั่งหลัง then นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขหลัง if ไม่เป็นจริง ก็จะให้มาทำในส่วนของชุดคำสั่งของ else นะครับ มาดูตัวอย่างรหัสลำลองนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับคำสั่ง output ก็ให้แสดงคำว่า please enter the password นะครับ ก็จะแสดงคำนี้ออกมานะครับ บรรทัดต่อมา input password ก็คือการรับค่านะครับเข้ามาแล้วเก็บลงในตัวแปร password นะครับ สมมุติว่าผู้ใช้งานพิมพ์ password เข้ามาว่า หก เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ ก็จะเก็บลงในตัวแปร password นะครับ ตอนนี้ password เก็บค่า หก x y z นะครับ จากนั้นนะครับมาเช็คเงื่อนไขว่าตัวแปร password นะครับมีค่าเป็น หก x y z ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ให้ทำคำสั่งหลัง then นะครับ ก็คือให้แสดงคำว่า password is correct นะครับ ซึ่งที่ได้รับข้อมูลเข้ามานะครับ เก็บลงใน password แล้วนะครับ ข้อมูล password ก็คือ หก x y z ซึ่งมีค่าตรงกันนะครับทำให้เงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงนะครับ ก็จะทำหลัง then นะครับ ก็จะได้คำว่า password is correct แต่ถ้าตอนผู้ใช้งานนะครับ พิมพ์รหัสเข้ามาเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ หก x y z นะครับ มันก็จะไม่ทำหลัง then นะครับ ตรงนี้มันจะมาทำที่ else นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า password is incorrect นะครับ ในส่วนต่อมานะครับจะเป็น if แบบมากกว่า สอง เงื่อนไขนะครับ ก่อนที่เราจะมาดู if นะครับ เรามาดูเครื่องหมายในการเปรียบเทียบทีละตัวกันก่อนนะครับกำหนดให้ a เท่ากับ สิบ นะครับ b เท่ากับ หก c เท่ากับ แปด นะครับ flag เท่ากับ false นะครับ มาดูเครื่องหมายแรกนะครับ มากกว่า a มากกว่า b นะครับ เป็นจริงหรือไม่ครับ เป็นจริงนะครับ a เป็น สิบ b เป็น หก นะครับ a จึงมากกว่า b นะครับ ต่อมานะครับ a น้อยกว่า b นะครับ อันนี้จะเป็นเท็จนะครับ เพราะ a เป็น สิบ b เป็น หก นะครับ อันนี้จึงเป็นเท็จ a เท่ากับ c a เป็น สิบ c เป็น แปด นะครับ ตรงนี้เป็นเท็จนะครับ a มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ นะครับ ตรงนี้จะเป็นจริงนะครับ เพราะว่ามากกว่าหรือเท่ากับ สิบ ก็ได้ ซึ่ง a เป็น สิบ ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขที่เป็นจริงนะครับ ส่วน b นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ b เป็น หก นะครับ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบ ลงมานะครับ ก็จะถูกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถูกนะครับ เพราะว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ b เป็น หก จึงถูกนะครับ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ต่อมาไม่เท่ากับนะครับ ไม่เท่ากับ เครื่องหมายนี้คือไม่เท่ากับ a ไม่เท่ากับลบหนึ่งจริงไหมครับ a เป็น สิบ ไม่เท่ากับลบหนึ่งตรงนี้จึงเป็นจริงนะครับ ต่อไป and นะครับ ก็จะมีความยากขึ้นไปอีกลำดับหนึ่งนะครับ ก็คือข้างหน้า and จะต้องจริงและข้างหลังก็ต้องจริงด้วย จึงจะทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ a มากกว่า สิบ นะครับ a เป็น สิบ มากกว่า สิบ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเท็จนะครับ เมื่อเป็นเท็จก็อาจจะสรุปได้ว่าตรงนี้เป็นเท็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะต้องจริงทั้งสองเงื่อนไขมันถึงจะเป็นจริงนะครับ ส่วน c น้อยกว่า สิบ นะครับ ก็คือ c เป็น แปด นะครับ ซึ่งจริงนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขแรกมันผิดนะครับ มันก็จะทำให้ and ตรงนี้นะครับ เป็นเท็จนะครับ ส่วน or นะครับ or ก็จะ ดูแค่อันไหนนะครับ อันนึงเป็นจริงนะครับ ก็จะเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จทั้งสองอันจึงจะเป็นเท็จนะครับ A มากกว่า สิบ ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเท็จ อันนี้เป็นเท็จนะครับ ส่วน C น้อยกว่า สิบ อันนี้เป็นจริงนะครับ เมื่อข้างหน้าเป็นเท็จข้างหลังเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็น or นะครับ ก็จะทำให้เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ส่วน not นะครับ not ก็จะทำให้เป็นค่าตรงกันข้ามนะครับ จาก false ก็จะเป็น true นะครับ not fact นะครับ ก็จะทำให้ fact นะครับ มีค่าเป็น true นะครับ ก็คือค่าตรงกันข้ามนะครับ มาดูในส่วนของรหัสลำลองนะครับ การที่เราจะใช้ if มากกว่า สอง เงื่อนไขนะครับ เราจะเป็นจะต้องใช้คำสั่ง else if เข้ามานะครับ ช่วยในการตรวจสอบเงื่อนไขด้วยนะครับ ซึ่งอันแรกก็จะเป็น if อันที่สองก็คือจะเป็น else if นะครับ ถัดไปก็จะเป็น else if นะครับ แล้วถ้ามันไม่ตรงเงื่อนไขใดๆเลยนะครับ มันก็จะเป็น else นะครับ มาดูในส่วนของนะครับ score นะครับ score นี่กำหนดให้เป็น แปดสิบห้า นะครับ ซึ่งการเช็คเงื่อนไขนี้นะครับ จะมีคำนะครับในการเปรียบเทียบก็คือ and นะครับ ก็คือจะต้องจริงทั้งข้างหน้าข้างหลัง and นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เข้ามาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ สกอร์มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ จริงหรือไม่ครับ แปดสิบห้า มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ จริงนะครับ แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย จริง ใช่ไหมครับ เมื่อทั้งสองเงื่อนไขนี้นะครับเป็นจริงแล้วนะครับ ก็จะทำให้คำเชื่อมนี่ and นะครับเป็นจริง เมื่อเป็นจริงนะครับ ก็จะมาทำที่หลัง then นะครับ ก็ให้แสดง output ออกมาว่าเกรด สี่ นะครับ แต่ถ้ามันไม่จริงนะครับ มันก็จะมาทำ else if ต่อมานะครับ ถ้า else if ต่อมานะครับ เป็นจริง ก็ถึงจะทำนะครับ output ว่าเกรดสามนะครับ ในกรณีที่เรากรอกเลขตั้งแต่ เจ็ดสิบ นะครับ จนถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับ มันก็จะมาตรงเงื่อนไขที่สอง ข้อสังเกตของ if else if นะครับ แล้วก็ else เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ สาม เงื่อนไขขึ้นไปนะครับ ถ้ามันถูกเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งที่เป็นจริงแล้วนะครับ มันก็จะจบการทำงานทันทีนะครับ เช่นมันเงื่อนไขแรกเนี่ยเป็นจริงนะครับ มันก็จะแสดงเกรดสี่นะครับ มันก็จะไม่มีการไปเช็คที่ else if ตัวถัดมานะครับ ว่าถูกหรือไม่ มันจะแสดงคำว่าเกรดสี่เลยนะครับ แล้วก็จบที่ end if นะครับ หรือมันไปจริงที่เงื่อนไขที่ หกสิบ นะครับ จนถึง หกสิบเก้า เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ไปดู else ตรงนี้นะครับ ก็จะมาจบที่ end if เลยนะครับ ก็คือแสดงคำว่าเกรดสองนะครับ แล้วก็จบการทำงานเลยนะครับ เรามาดูคำสั่งต่อมานะครับ ก็คือคำสั่ง repeat until นะครับ เป็นคำสั่งในการทำซ้ำนะครับ ก็คือจะทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ในการเขียนการทำซ้ำนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีเหตุการณ์ที่จะทำให้การวนซ้ำเนี่ยนะครับ สิ้นสุดลงนะครับ แต่ถ้าการวนซ้ำไม่มีการสิ้นสุดลง หรือไม่มีเหตุการณ์ใดๆเลยที่จะทำให้การทำซ้ำนี้จบสิ้นนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโค้ดที่ไม่ถูกต้องนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ เหตุการณ์ที่จะทำให้อัลกอริทึมนี้นะครับ จบสิ้นได้ก็คือจะต้องมีการรับค่า age นะครับ มากกว่า ศูนย์ นะครับ ซึ่งจะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนเรานะครับ อายุคนเราเนี่ยมันจะต้องเกิน ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ เรามาดูความหมายทีละบรรทัดกันนะครับ repeat until นะครับ ตรงนี้นะครับในกรอบของตรงนี้ก็คือ ถ้าตัวแปร age นะครับ ก็คืออายุนะครับ มากกว่า ศูนย์ เมื่อไหร่นะครับ ก็จะให้จบการทำซ้ำทันทีนะครับ แล้วก็มาทำคำสั่งต่อมาก็คือให้แสดงคำว่า hello นะครับ ในบรรทัดนี้นะครับ ก็คือให้แสดงคำว่า please enter your age นะครับ ก็คือให้แสดงข้อความแบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็รับค่านะครับจากคีย์บอร์ดหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่นเรากรอกตัวเลขมาจากคีย์บอร์ดว่าเป็น ยี่สิบ นะครับ ก็จะมาเช็คเงื่อนไขว่า age เนี่ยนะครับมากกว่า ศูนย์ นะครับ จริงหรือไม่นะครับ ยี่สิบ มากกว่า ศูนย์ จริงนะครับ ก็จะหยุดการทำซ้ำนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า hello แต่ในกรณีที่เรากรอกนะครับ หรือพิมพ์มาว่าเป็นลบหนึ่งนะครับ เมื่อมาเช็คตรงนี้แล้วนะครับ age นะครับเป็นลบหนึ่ง ซึ่งมันผิดเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็คือลบหนึ่งจะมากกว่า ศูนย์ นะครับ ไม่ได้นะครับก็เป็นเท็จนะครับ ก็จะกลับไปถามใหม่ว่า please enter your age กรอกลบสองมาอีก เช็คเงื่อนไขตรงนี้เป็นเท็จ ก็จะวนซ้ำไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะกรอกมากกว่าศูนย์นะครับ หรือจะพิมพ์เข้ามามากกว่าศูนย์ เช่นพิมพ์มาเป็นหนึ่งนะครับ หนึ่งมากกว่าศูนย์ ตรงนี้ก็จะทำให้ repeat until นะครับเป็นจริง เมื่อเป็นจริงแล้วนะครับ ก็จะจบการทำซ้ำ แล้วก็จะมาทำบรรทัดต่อมานะครับ ก็คือแสดงคำว่า hello นะครับ มาดูคำสั่งต่อมานะครับ ก็คือคำสั่ง while นะครับ จะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับ ถ้าเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่ ก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับ ซึ่งจะตรงข้ามกับ repeat until นะครับ repeat until ก็คือถ้ายังเป็นเท็จอยู่ จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจริงจึงจะหยุดทำนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับกำหนดให้ตัวแปร number นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ ในกรอบของ while แล้วก็ end while นะครับ จะเป็นการทำซ้ำก็คือให้ทำซ้ำโดยการลดค่า number นะครับ ไปทีละ สาม นะครับ ก็คือหักออกทีละ สาม นะครับ มาดูการเช็คเงื่อนไขนะครับว่าถ้า number นะครับมากกว่า เก้า นะครับ ตอนนี้ number เป็น ยี่สิบสี่ มากกว่า เก้า นะครับ ก็ให้ลดออกไป สาม นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ลดลงก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาเช็คดู ยี่สิบเอ็ด ก็ยังมากกว่า เก้า อยู่ใช่ไหมครับ ก็ลดลงไป สาม อีก ก็จะเหลือ สิบแปด นะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงรอบที่ว่าตัวแปร number นะครับ เหลือ เก้า นะครับ เก้า มากกว่า เก้า นะครับ ซึ่งเงื่อนไขนี้นะครับจะเป็นเท็จนะครับ พอเป็นเท็จแล้วนะครับ ก็จะจบการทำงานนะครับ ไม่ไปทำซ้ำอีกนะครับ เรามาดูคำสั่งทำซ้ำในตัวต่อมานะครับ ก็คือ for next for next จะมีตัวแปรตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวนับนะครับ จะเป็นการกำหนดรอบที่แน่นอนว่าจะนับไปกี่รอบนะครับ เช่นนับ หนึ่ง ไปจนถึง สาม ก็แปลว่าวนซ้ำสามรอบนะครับ ซึ่งจะมี next นะครับในการบอกว่าให้นับไปที่ตัวต่อไปนะครับ เช่นเป็น หนึ่ง แล้วก็จะนับต่อไปก็คือเป็น สอง นะครับ นับไปเรื่อยๆจนถึง สาม นะครับ จนครบ จากตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการกำหนดตัวแปร total นะครับ ให้เท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วมีการทำซ้ำโดยนับตัวแปร counter นะครับ ทั้งหมด หนึ่ง จนถึง สาม นะครับ ก็คือ สาม รอบ รับค่า number เข้ามานะครับ ก็คือจะให้รับ สอง สาม แล้วก็ สี่ ตามลำดับของแต่ละรอบนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำเอาตัวแปร total นะครับ บวกกับ number นะครับ ในรอบแรกนะครับ รับ สอง เข้ามา total นะครับ ทีแรกเป็น ศูนย์ บวกกับ สอง นะครับ ซึ่งก็คือ number นะครับ มีค่าเป็น สอง รับเข้ามานะครับ ศูนย์ บวก สอง นะครับ เก็บลงในตัวแปร total นะครับ ตัวแปร total ก็จะเก็บค่า สอง ลงไปนะครับ จากนั้นก็ให้นับ counter ตัวต่อมาก็คือ สอง นะครับ รอบที่ สอง แล้วก็รับตัวแปร number เข้ามาอีกนะครับ ตัวต่อมาจะให้รับ สาม เข้ามานะครับ total นะครับจากเดิมเป็น สอง แล้วบวก number ที่เป็น สาม ก็จะเป็น ห้า นะครับ เก็บลงตัวแปร total นะครับ ตัวแปร total ก็จะเก็บ ห้า ลงไปนะครับ นับ counter ตัวต่อมานะครับ ก็คือ สาม นะครับ ตอนนี้ถึง สาม แล้วนะครับ ก็รับ สี่ เข้ามานะครับ ลงในตัวแปร number นะครับ ตัวแปร total นะครับที่เก็บ ห้า อยู่นะครับ บวกกับ number ที่เป็น สี่ ก็จะเป็น เก้า นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เนื่องจากนับไปจนถึง สาม แล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุด เมื่อสิ้นสุดแล้วก็จะมาทำคำสั่งต่อมาก็คือให้แสดง output total นะครับ ซึ่งเป็นผลรวมนะครับทั้งหมดที่เก็บลงในตัวแปร total นะครับ ก็คือ สองบวกสามบวกสี่นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ เก้า นะครับ ในครั้งต่อไปนะครับจะเป็นการเขียนรหัสลำลองนะครับ โดยโจทย์ที่ให้มานะครับ เดี๋ยวจะให้ลองไปเขียนดูก่อนนะครับ แล้วคราวหน้ามาดูเฉลยกันนะครับว่าจะเขียนยังไงนะครับ นี่คือโจทย์ข้อที่สองสำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในช่องของผมยังมีวิดีโออีกมากมาย ที่สอนเกี่ยวกับอัลกอริทึม อย่าลืมไปติดตามและกดรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ